สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ อารอบปกตินะครับ สายเจาะไม่มานะครับ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะเข้าฟันแปดนะครับผม ส่วนนอย วี ไอ พี นะครับผมนะ ก็มาทั้งสายวิ่งสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับเนาะก็เข้าฟันแปดและเจาะสี่เจ็ดนะครับนะ ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับแนวทางฮานอยนะครับ ก็ให้เน้นปกติกับ วี ไอ พี นะครับผมนะ ถ้าสายรูดสายเจาะท่านใดนะครับ เข้าปกติแล้วก็ให้หยุดเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปลุ้นถึง วี ไอ พี นะครับ แต่ถ้ายังไม่มานะครับ ก็เราก็ลุ้นต่อกันที่ วี ไอ พี นะครับเนาะฮานอยมัดรวมวันนี้นะครับผมเนาะเลขเด่นนะครับผมนะเจ็ดและห้านะครับผม เลขเด่นเจ็ดและห้านะครับผมนะ ผมฟันเจ็ดมาให้นะครับ ตัวเจาะเราก็มีเจ็ดตัวนะครับ แล้วก็เลขกันสามตัวนะครับเนาะท่านใดมีทุนน้อยงบน้อยก็ลุ้นแค่เจ็ดตัวนะครับเนาะถ้าท่านใดมีทุนก็เราก็ซื้อกันเพิ่มนะครับเนาะรวมเป็นสิบตัวนะครับเจ็ดห้านะครับผมตัวเจาะตัวเลขนะครับผมนะเจ็ดเก้านะครับผมเจ็ดสี่นะครับเจ็ดหกนะครับผมห้าเก้านะครับผมห้าสี่นะครับผมและห้าหกครับผมนะเลขกันนะครับผมนะเลขกันเราก็มาบ่อยนะมาบ่อยนะครับมาบ่อยมากเลยเก้าสี่นะครับผมเก้าหกนะครับผมสี่หกนะครับผมเลขสามตัวนะครับผมนะเจ็ดห้าเก้านะครับผม เจ็ดห้าสี่นะครับผมนะ และ เจ็ดห้าหกนะครับผมนะ ก็ครบทั้งตัวเจาะและกันนะครับ ก็ให้เน้น V ปกติและ วี ไอ พี นะ ส่วนรอบพิเศษเราก็วันนี้ รอบพิเศษ มีโอกาสเบิ้ลนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะลุ้น อ่ารอบฮานอยพิเศษนะครับ ก็ลอง ติดเบิ้ลเบาๆนะครับนะ ลองติดเบิ้ลเบาๆนะครับ เราไปต่อกันที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์เมื่อวานตัวเจาะก็ไม่มานะครับเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มาเฉพาะตัวฟันนะครับเนาะผมฟันสี่มาให้นะครับ ออก อ่า สี่สามด้วยนะครับเนาะ อ่าลาวสตาร์วันนี้นะครับ เลขเด่น หกและหนึ่งนะครับผมนะ ฟันหกมาให้นะครับ ตัวเจาะนะครับผม หกหนึ่งนะครับ หกศูนย์นะครับผม หกสองนะครับ และหกแปดนะครับผมนะ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งแปดนะครับผม และหนึ่งเก้านะครับนะ ลาวสตาร์เราก็เจาะให้แค่เจ็ดตัวนะครับเนาะ ฟันหกมาให้นะครับนะสำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ครับดาวโจนส์และนกิเช้าก็หลุดไปนะครับ ก็ต้อง ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอให้ ฮานอยและลาวสตาร์เฮงๆปังๆนะครับ ขอขอบคุณท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ